ครับ สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้นะครับมื้อนี้ อ่าบ้านโนนงามชาวบ้านโนนงาม อ่าต้อนรับ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ คัดสรร กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มอำเภอโซนสอง วารินชำราบ สว่างวีระวงศ์สำโรงทุ่งศรีอุดม และนาเยียนะครับมันจะเป็นคัดสรร ประกวดหมู่บ้านดีเด่นเนาะ เออ มื้อนี้มีเจ้าหน้าที่ทางคณะอำเภอมา เตรียมการต้อนรับ ครับ เบิ่งขั้นตอนการตกแต่งครับ ตกแต่งครับ หัวหน้านักพัฒนาการเพิ่นก็มาแล้ว นะครับพื้นที่ อ่าคาดว่าประมาณบ่ายโมงเนาะ ท่านผู้ว่าจะมา ครับพิกัดนี่อยู่บ้านโนนงาม ตำบลนาเรืองอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี อ่าบ้านโนนงามเนาะ เป็นตัวแทนของตำบลนาเรือง นะครับ ข้างนอกก็มี โซนของ กลุ่มต่างๆ มีของ ฝากเนาะ หลายอย่างหลายแนวเป็นผ้า นะครับ <coughs> ครับตอนนี้กำลังเตรียมการเนาะ
ตัวเท่าไรนี่
นี่ครับมีกลุ่มเสื้อผ้าโอ้งามครับ
ผ่าผ่าท่อท่อมือเลยค่ะนี่ผ่าท่อมือเลยค่ะนี่
ผ้าทอมือ โอ้ย
สีบนโต๊ะอัดกาวให้พร้อม
ของกัน สินค้าของโอท็อป
ของแม่บ้านค่ะ
แม่บ้านตัวนี้โอ้ยแม่บ้านชื่อดังเลยนี่ <laughs> ขายมาตั้งแต่สมัย
เคยมาแต่สมัย
<laughs> สมัยที่แรกคุณ สมัยที่แรก
สมัยที่แรกยันยันสุดท้าย
แม่นตัวพอแล้วเป็นประธานสภาเลยเราขายเลย
พันสองพอดีแม่นบ่ค่ะนี่
เออเสื้อผ้าเป็นเมืองครับ
พันสองพอดี
เสื้องามครับเสื้องามโอ้ยออกใส่ออกไอ้
นี่นี่ไล่ไล่นี่ข่อยเฮ็ดอันไล่ดอกหมากยางหน้าริมริมน้ำโดมบ้านเฮานี่
กิจกรรม อ่าทางราช นี่ครับ โอ้รีบนำโดมบ้านเฮา
บ้านเฮาต้นต้นหมากยางหน้า
นะครับ ราคาราคาจักบาทนอจักร้อยนอ
พันสองค่ะ
ตัวนี้พันแปด
พันสองโอ้ย
ตัวนี้พัน
ถือครับถือ งาม อืมนิ่ม
รองผู้ว่าพ่อแย่นั่นเราเราอยากได้แขนยาว
น่ะ โอ้
สร้างข่อยเอาผา
สีสวยงามดี
เอาสองสี
นะครับ
ขาวกับ
เป็นแม่บ้าน
นี่ก็งาม
เอ่อพี่น้อง อ่าสนใจนะครับเนาะติดต่อได้อยู่ที่ ร้านก่อนจะถึงตลาดเจริญศรี บ้านมันอยู่ซ้ายมือ ติดกับร้านเสรี ตะวันเสรี <laughs> ของ นะครับวารินเนาะอยู่วารินเพิ่นไปขายประจำอยู่ที่โอท็อป อ่าหอนาฬิกานะครับ
งามเดียวคันผู้หุ่นหน่อย
อืม
ขาย
นะครับเพราะว่าจะเป็นผ้าแพร่เพราะว่าเป็นสินค้า ผ้าขาวม้า เป็นผ้าขาวม้า ตะกร้า หาเห็ด ส้มโอโอ้ขนมตัวนี้ไหม ขนมต้องม้วนโอ้อยู่ในบ้านเนาะ ครับ ถั่ว ถั่วฝักยาว ไร้สารปลอดสารบ่ซั่น
ปลอดสารค่ะปลอดสาร
ปลอดสารข้าวโพด
ข้าวโพดใหญ่คือเจ้าของ
<laughs> ข้าวโพดไง มันแต่วันนี้ลาดนี่เนาะ
มันต้องหินลาดค่ะ
ข้าวโพดมันมันแต่นี่ลาด ครับแม่บ้านโอ้ สนใจนะครับเด้อติดต่อได้
ข้าวโพดใหญ่คือเจ้าของนี่
หรือว่ามื้อนี้มี ว่างอยู่บ้านโนนงามนี่นะครับ มาครับจนฮอดพุ่นละบ่ายสามบ่ายสี่พุ่นละ เนาะ ต้อนรับผู้ว่านะครับ นี่ครับ มีหลายรายการ เป็นสินค้า บ้านเฮา ผักนางอ่างหญ้าโอ้ยผักปลอดสารนี่ครับ
แม่นครับ
กินกับป่นปลาป่นกบ
แม่นโคกหนองนาโคกหนองนา
สุดยอดเลยเด้นี่ โอ้โคกหนองนาเพิ่นนี่ครับ
เออทุ่งศรีอุดม
มา มาจากทุ่งศรีอุดมโอ้ย ไข่กับไข่หน่วยบักใหญ่พี่น้องพุ่น
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่เบอร์หนึ่งเบอร์สองมาจากเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์หมดแล้ว
ใครออกมาก็เอามาเลย
เอามาเลยบ่ครับนี่โอ้ยจากฟาร์มสดๆจากฟาร์มด้วยนี่
มาจากฟาร์มสดๆเลยล่ะฮ้อนๆเลยล่ะ
อ้าวครับครับครับโอ้โห สุดยอดครับพี่น้องมาเด้อครับเด้อมื้อนี้ เชิญชวนมาเที่ยวชม สินค้าหลากหลายอ้าว หุ่นของน้าเรื่องเฮาครับ <coughs> ก็รอต้อนรับ ท่านผู้ว่า กับคณะ กรรมการ คัดสรร คัดเลือกหมู่บ้านดีเด่นนะเนาะมื้อนี้ ครับเบิ่งโซนมันจัด ครับ <coughs> อ้าวใส่ผู้ใหญ่บ้านนี่นี่เดี๋ยวไปหาผู้ใหญ่บ้านกัน เดี๋ยวพาพี่น้องไปหาผู้ใหญ่บ้านมึง <coughs> เงาใจใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคยเคยสิเอาอะไร
หัวหน้านี้อนุญาตโอ้หน้าหน่อยอนุญาตไทย ออกช่อง YouTube นี่นะครับเด้อ
ค่ะค่ะ
<laughs> ช่อง YouTube ผมผู้ใหญ่บ้านเยินอยู่พุ่นผู้ใหญ่บ้านดีเด่นของมนุษย์งามนะครับผู้เตรียมงาน อ่าสวัสดีนะครับผู้ใหญ่บ้านสวัสดีนะครับเออนั่นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้อยู่เลยเศร้าแล้วครับเตรียมงาน หลายมือที่จะมาหอดซ้ำนี่เนาะโอ้พี่น้องนะครับ
โอ้ยจะพันไรจะพันไรว่ากูมาไร
โอ้ยมันมาทันพร้อมมื้อนี้ มื้อนี้ยังพร้อมว่าซั่น
ทีนี้นี่บ่
ครับ
โทษใครอภัย
ไปขอนแก่นไปขอนแก่น อ่าครับเอาไว้สั้นไว้ก่อนนะครับเด้ออีกจักประมาณบ่าย บ่ายโมง จะมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับจากช่องฟ้ารับตะวัน